สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหญิงแย้ นนทพรถอดซิลิโคนจมูกหลังเพิ่งทำใหม่เป็นอีกหนึ่งสาวสวยสุดแซ่บที่มีแฟนคลับติดตามมากเลยล่ะครับสำหรับหญิงแย้ นนทพรที่มักจะออกมาอวดความแซ่บลง IG แถมยังขึ้นชื่อในเรื่องของการศัลยกรรมอีกด้วยครับอย่างเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาหญิงแย้ก็เพิ่งขึ้นเขียงศัลยกรรมจมูกใหม่แต่แล้วล่าสุดก็ทำเอาหญิงแย้นั้นต้องเจ็บตัวใหม่อีกรอบครับโดยเธอโพสต์ภาพใบหน้าสดๆของตัวเองพร้อมระบุว่า Bye bye back to nature จากนั้นก็โพสต์อีกด้วยภาพตัวเองที่กำลังนอนอยู่บนเตียงหลังจากเพิ่งผ่าตัดเสร็จโดยเขียนข้อความว่า back to nature ขอกำลังใจหน่อยและสุดหญิงแย้ก็ได้ออกมาเผยแล้วว่าจมูกของตัวเองที่เพิ่งทำมานั้นติดเชื้อโดยเล่าว่าจมูกแย้ติดเชื้อก็เลยถอดออกค่ะซึ่งการติดเชื้อเกิดได้จากหลายสาเหตุมากๆเช่นร่างกายอ่อนแอติดเชื้อตั้งแต่ตอนผ่าตัดกินยาฆ่าเชื้อผิดเวลาทำความสะอาดแผลผิดวิธีดูแลตัวเองไม่ดีพอหรืออื่นๆโดยเคสของแย้แย้และทางคลินิกสันนิษฐานกันว่า 1. แย้แต่งหน้าไวไปตั้งแต่วันที่ 4-5 หลังผ่าตัดพวกฝุ่นเครื่องสำอางอาจจะเข้าแผลทำให้แผลสกปรก 2. แย้ยังใช้ชีวิตปกติมากๆรับงานไวไปต่างจังหวัดตั้งแต่วันที่ 7 หลังผ่าตัด 3. จมูกที่แย้ทำมาใหม่เป็นเทคนิค open ที่มีการใส่กระดูกอ่อนหลังหูหรือเยื่อหลังหูและซี่โครงเทียมค่ะซึ่งปกติแล้วการใช้ซี่โครงเทียมกับจมูกเราจะมีโอกาสติดเชื้อ 5-10% เลยซึ่งแย้น่าจะเป็น1ใน 5-10% นั้นฮ่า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 เศร้าจะจัดเลยแม่ทั้งนี้ทั้งนั้นคลินิกที่แย้ไปผ่าตัดก็ดูแลแย้อย่างจริงจังและเต็มที่จริงๆแย้ได้รับการฆ่าเชื้อจนหายอักเสบแล้วจนสวยแล้วแต่ในทางการแพทย์นั้นเชื้อยังอยู่ในจมูกเราโดยเฉพาะวัสดุที่ไม่ใช่อวัยวะของเราทั้งซิลิโคนและซี่โครงเทียมดังนั้นในอนาคตไม่รู้เมื่อไหร่ที่ร่างกายเราอ่อนแอเราจะโดนมันโจมตีอีกแน่นอนหากปล่อยเป็นระยะเวลานานยื้อเอาไว้ไม่ถอดออกเนื้อเยื่อจมูกจริงๆของเราก็จะถูกทำลายไปด้วยทำให้จมูกผิดรูปได้ทีนี้ละเรื่องใหญ่กว่าเดิมทีมแพทย์ทางคลินิกรวมถึงตัวแย้เองจึงตัดสินใจเอาน้องออกค่ะแล้วให้พักจมูกแบบไร้ซีรีส์สัก6 เดือนค่อยว่ากันใหม่ฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้กลับมาเป็นน้องแย้สูตรดั้งเดิม original แย้หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนที่กำลังสนใจทำศัลยกรรมนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะเรียกได้ว่าเจ็บตัวรัวๆเลยทีเดียวครับแต่ถึงอย่างไรหญิงแย้ก็คงสวยและน่ารักเสมอครับแม้ว่าจะไม่ได้ทำจมูกก็ตามและที่สำคัญขอให้หญิงแย้หายไวๆนะครับก็ถือเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่อยากจะเสริมความงามเลยล่ะครับเพราะว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องระวังมากๆท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ